เห็ดจ้า เสร็จแล้วจ้า เห็ดฟางผัดน้ำมันหอยนะคะ ในประเทศเยอรมันนะคะ ไม่ใช่ประเทศไทยนะคะ สวัสดีทุกคน วันนี้ยายขับรถเล่นกับคุณตานะคะ ยายไปเจอเห็ดฟางเยอรมันค่ะ ดูสินี่ เห็นไหม เชื่อไหมว่านี่คือเห็ดฟางนะคะ เห็ดฟางนะคะ แต่ที่นี่เขาเรียกว่าอะไรยายไม่รู้นะ ที่นี่เรียกว่าเห็ดอะไรยายไม่รู้ แต่ยายก็คิดว่ามันเป็นเห็ดฟางที่บ้านเรานั่นแหละ เพราะมันเหมือนกันมาก มาก นี่คือเห็ดฟางนะคะ แล้วจริงๆแล้วยายไม่รู้จักเขาหรอก แต่ถ้าเกิดมีสัตว์เอ็ดหนอนกินได้ คนก็กินได้นะคะ นี่ค่ะ อันนี้เห็ดตัวเนี้ยยายเคยเอามาผัดแล้ว ก็คือเป็นเห็ดทุ่งหญ้าที่ยายบอกแหละ แต่ไม่ใช่เห็ดพาราโซนนะ พาราโซนนี้เขาจะเหมือนเห็ดโคน คือกินแล้วจะเหมือนเห็ดโคน เขาจะมีการแข็งมีการอะไรเหมือนเห็ดโซนเห็ดโคนเราเลย แต่อันนี้จะนุ่มเหมือนเห็ดฟางนะคะ นี่ค่ะ นี่คือเห็ดฟางนะคะ เขาจะห่อหุ้มเหมือนกับเห็ดฟางบ้านเราเลย เป็นลูกไข่อย่างนี้เลย ยายไปเจอมา เดี๋ยวยายมาทำความสะอาดนะคะ ยายก็เมนูเก่าๆแล้วค่ะ เพราะว่าเห็ดฟางเนี่ยยายกินกับน้ำมันหอยได้ ยายชอบน้ำมันหอยผัดน้ำมันหอยก็เป็นเห็ดฟางน้ำมันหอยอีกนั่นแหละค่ะนะคะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะ และแล้วเห็ดฟางที่ยายได้มาวันนี้นะคะ ก็เสร็จแล้วค่ะ ก็ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วค่ะ ไม่มีหญ้าติดนะคะ ไม่มีตัวหนอนนะคะ ไม่มีตัวหนอนนั่นคืออะไรไม่ใช่นะคะ แล้วก็ยายก็ไปเอาขึ้นช่ายในสวนมาค่ะ แล้วก็พริกนะคะ กระเทียมนะคะ หอยนางรมนะคะ ซอสหอยนางรมนะคะ แล้วก็น้ำปลาค่ะ แล้วก็น้ำตาล แล้วก็ชูรสนะคะ ส่วนพริกไทยเดี๋ยวค่อยโรยเอาทีหลังนะคะ ยายจะผัดน้ำมันหอยวันนี้นะคะ ก็สัดส่วนก็มีเท่านี้ละค่ะ เห็ดฟางเยอรมันนะคะ ผัดกินเลยค่ะ ร้อนๆนะคะ เดี๋ยวยายไปเตรียมตัวผัดก่อนนะจ๊ะ ยายก็จะผัดต้นขึ้นช่ายก่อนเลยนะจ๊ะ เพราะว่าขึ้นช่ายอ่ะมันแข็งกว่าเห็ดนะคะเสร็จแล้วเขาสลบแล้วยายก็จะใส่เห็ดลงไปนะคะ ไม่มีเนื้อ ไม่มีเนื้อไม่มีอะไรทั้งนั้นนะคะ กินแต่เห็ดนะคะ กินแต่เห็ดจริงๆเลยนะคะพอได้มาใหม่ๆอ่ะรีบกินอ่ะมันจะหวานมากเลย เห็ดเนี้ย เห็ดป่ายายเก็บไม่เป็น ยายเก็บเป็นแต่เห็ดทุ่งหญ้านะคะ ไม่แน่ใจว่าพอไปเก็บแล้วมันจะกินได้ไหม มาดูหนังสือดูมันก็สลับสับสนก็ไม่กินดีกว่า ส่วนเห็ดพวกเนี้ยยายพอจะรู้จักเขานะ กินบ่อย อันนี้น้ำมันหอยนะคะ น้ำมันหอยค่ะ น้ำมันหอย แล้วก็น้ำตาลนะคะ ชูรสจ้ะ แล้วก็น้ำปลานะคะ น้ำปลาหรือซีอิ๊วเค็มก็ เอ้ย ซีอิ๊วขาวก็ได้นะคะ ซีอิ๊วขาวก็อร่อย ยายก็จะรอให้เขาสลบสักนิดนึงให้เขาสุกนะคะ วันนี้ใส่พริกลงไปด้วยเพิ่มสีสันนะคะ รอให้เขาเดือดสักแป๊บหนึ่งก็เอาขึ้นนะคะ เห็ดกินสดๆแล้วจะอร่อย เสร็จแล้วจ้ะทุกคน เห็ดผัดน้ำหอย <laughs> น้ำมันหอยค่ะ น้ำมันหอย เห็ดผัดน้ำมันหอยนะคะ วันนี้สีสันสวยหน่อย ก็คือถ้าผัดเหมือนเหมือนกันมันก็จะกลายเป็นคลิปเดียว แต่คราวนี้อันเนี้ยก็คืออีกคลิปหนึ่งนะคะ อันนี้เห็ดใหม่จริงๆ อันนี้เห็ดผัดน้ำมันหอยที่ได้มาวันนี้ ยายก็จะกินวันนี้เลยค่ะ ตักข้าวมาแล้วนะคะ มากินด้วยกันค่ะ